ก๊อกก๊อกก๊อก ใครทำอะไร ใครเคาะประตูเหรอ โอ๊ย โอเคครับผมก็ผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับ อยู่กับผม PnCH กุ้งนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการ unbox ของจาก เป็น speaker จากอะไรไม่รู้นะครับ โอเค เรามาจะ unbox นะ โอเค อันนี้หน้าตามันเป็นอย่างนี้นี่เอง วันนี้ พี่ Cheese toast ไม่อยู่ ก็เป็น Aorura มาแทน นะ โอเค Aorura พาทัวร์ ช่วง Aorura unboxing ไปกันเลย เดี๋ยวนี่ โอเค เดี๋ยวเรามา unbox กันก่อนเลย แป๊บนึงนะ ขออนุญาตนะครับ โอเค มาวางไว้ตรงนี้เลย ถ้าถ่ายติดขาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามือไปโดน กล้องก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะ โอเค แกะออกมาเลย หยิบออกมา น้อง ได้แล้ว เนี่ยมันก็จะเป็นสายแบบม้วนแต่ว่าผมแอบแกะแล้วก่อนนะ แป๊บนึงนะ โอเค มา น้องก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ น่ารักดีตรงนี้ก็จะมี แบบเลื่อนเสียงด้วย โอเค เดี๋ยวเราทดลองกันเลย เอาเป็นว่าทดลองกับ อีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องของพี่แล้วกันนะครับ โอเค เครื่องนี้นั่นเองก็ลองทดลองไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนว่ามันจะคมชัดดีไหม เดี๋ยวเปิดสิ เปิด ปิด ช่างมันละกันเดี๋ยวครับ ลองของผมเองก็ได้ มา ลองด้วย ตั้งกล้องไว้ไหนดีนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เอาอันนี้ของพี่หลบไปก่อน โทรศัพท์เกือบร่วง โอเค เอาเป็นว่า เอาสายชาร์จอันนี้ โอเคได้มาแล้ว นี่นั่น โอเค แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับ ยังไม่ได้ไปไหน โอเค ถ้ามีอะไรบางกล้องก็ต้องขออะไรด้วยนะ เดี๋ยว โอเคแล้วก็วิธีการใช้ คือเราต้อง เอาอันนี้ นะ เป็นอันใหญ่ เสียบไปกับหัวชาร์จของเรา เสียบก่อนนะ อ้าว ไม่เข้ากันแฮะ มันเป็นหัวแบบนี้ไม่ได้นะคะมันต้อง เดี๋ยว มันเป็นหัวแบบนี้ไม่ได้มันต้องเป็นหัวแบบนี้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นหัวแบบซัมซุง เดี๋ยว โอเคใส่กลับคืนแล้ว เราก็ ต้องทดลองกับของซัมซุงนั่นแหละครับ อันนี้ ทำไงดี เดี๋ยวชาร์จให้แล้วกัน เอาใหม่ โอเคถอดก่อนแล้วกันนะ โอเค แล้วเรามาลองทดลองกับของกันเลยนะ นี่อันนี้ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราเสียบเข้าไปเลยอยู่ไหนเนี่ย โอเค เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะลุกไลท์แบบนี้นะครับ ลุกล่างแบบนี้ โอเค เสียบเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะ เสียบเลยโอเค อ่ะ เสร็จแล้วอย่างต่อไป คือมันจะมีหัวแบบนี้เอาเฮ้ย เอา คือมันจะมีหัวแบบนี้อีกอันนึงนะครับ ซึ่ง เอาเป็นว่าทดลองแค่นิดๆแล้วกันนะครับ ดูว่าเสียงมันดังแค่ไหนแค่นั้นนะครับ เออไม่ได้ เอาเป็นว่า อันนี้เป็น EP 1ก่อนละกันนะครับ ก็ EP 2เดี๋ยวเจอกันนะ ก็ยืมของพี่มาด้วย เดี๋ยวต้องไปหาอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เอาละครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้อง Aorura ด้วยนะครับ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้ PNCH นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทำไม่ได้นะ ไม่มีเสียงก็ต้องขออภัยก่อนไป EP หน้าละกัน โอเค ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบาย